จะเป็นแบรนด์โตต้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น TOYOTA Cross นะคะ TOYOTA Cross ปี 21 ด้วยนะคะตัวนี้ภายในนะคะตัวท็อปนะคะจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ หลังคาสีดำนะคะ ภายในสะอาด สวัสดีค่ะ เรามาที่ 11 12 นะคะ เรามารีวิวรถคันใหม่ๆ ตอนนี้เข้ามาอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นรุ่นนะคะไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นแบรนด์โตต้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น TOYOTA Cross นะคะ TOYOTA Cross ปี 21 ด้วยนะคะตัวนี้เลขไมล์ไม่เยอะรถเข้าศูนย์ตรง แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะ จะเป็นตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมตัว ออปชันค่อนข้างจะเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนตัวรถนะคะ ตัวรถนะคะจะเป็นตัวรถสีเทาในเล่มจะลงเป็นสีเทานะคะ ข้อมูลก็ถ้าเกิดดูง่ายๆ ถ้าไฮบริดก็จะเป็นสีฟ้าทุกรุ่นเลยนะคะ ข้างหน้านะคะโลโก้ TOYOTA Cross นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ใช้ได้ 2 ระบบนะคะ ระบบไฟฟ้าและระบบน้ำมัน ตัวนี้นะคะกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวรายละเอียดรถสีดำโคมดำนะคะ แล้วกล้องหน้าตัวนี้นะคะ มันจะมีตัวบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟ LED ส่องสว่างกลางคืน ไฟตัดหมอกนะคะโฉมนะคะ ตัวนี้จะเป็น crossover แล้วก็ใช้ดีด้วยในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดก็ขับดีนะคะ เป็นเครื่องยนต์แค่ 1,800 เองนะคะ ตัวยางนะคะล้อแม็กอลลอยนะ ตัวนี้ก็จะได้ยางของมิชลินนะคะ ตัวปียางนะคะ ปี 24 ด้วยนะคะ สัปดาห์ที่ 29 นะ ดอกเต็มๆเลยของมิชลินนะคะ ยางไม่ต้องเปลี่ยนเลย ยางใช้ได้เป็นปีๆเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถตัวนี้ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีกล้องนะคะ รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องข้างประตูเลย ตัวรายละเอียด แล้วก็ ภายในอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนทีละอย่างเนาะดูภายในก่อน ภายในนะคะ ตัวท็อปนะคะจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ ภายในแล้วก็จะเป็นหลังคาสลูปหลังคาสลูปนะคะ ตัวรถนะคะ หลังคาสีดำนะคะ ภายในสะอาด ตัว ข้อมูลตัวรถภายในนะคะ ภายในตัวรถก็จะมีจอนะคะ จอที่เขาติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ จะเป็นจอ Android เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ระบบและใช้2ระบบนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ปรับซ้ายขวาได้2ข้างด้วยนะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยนะพวงมาลัย multifunction นะคะ รับโทรศัพท์ในรถได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกออโต้นะคะ เบรกกระทันหันเบรกออโต้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ระบบภายในนะคะ จะเป็นคอนโซลตามนี้เลยเลขไมล์ 50,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะคะ ใช้สั่งการด้วยเสียงได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ตัวรถนะคะ เบาะนะคะ เบาะคนขับก็จะเป็นไฟฟ้า ตัวท็อปนะคะจะเป็นกล้องนะคะ กล้องที่ติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ จะเป็นกล้องข้างหน้านะคะ นี่ กล้องหน้าเท่านั้นที่เป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็กล้องหลังเดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลัง ข้างหลังตัวนี้นะคะ ก็นั่งสบายนะคะ ขาไม่ติดนะคะ หลังคาไม่ติด ตัวก็ตัวใหญ่ ๆ ก็นั่งได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังอีกนิดหนึ่งถ้าตัวท็อปตัวนี้ก็จะบอกว่ากล้องหน้ากล้องหลังสามารถบันทึกได้หมดเลยนะคะ มาดูฝาท้ายกันนะคะ ฝาท้ายเป็นประตูนะคะ ประตูออโต้นะคะ ตัวนี้ ประตูออโต้รุ่นพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นประตู เปิดปิดนะคะได้เลยตัวนี้นะคะ แล้วกล้องจะบอกว่าที่บอกว่ากล้องเนี่ยตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ที่จะมีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะคะที่บันทึกภาพได้นะคะ นี่ก็สั่งการติดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวท้ายกันก่อน รถคันนี้จะบอกว่ารถเจ้าของคนเดียวรถสวยด้วยนะคะ ตะเข็บรอยอาร์คเดิมหมดเลย ดูได้เลยนะคะ ตะเข็บรอยอาร์คเดิมนะคะ ทุกชิ้นเลยท้ายนะคะ แล้วก็ดู ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะคะ เพราะตัวรถตัวใหม่จะไม่มียางอะไหล่แล้ว มันก็จะเป็นตัวปั๊มลมแม่แรงนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ นะคะ ห้องเครื่องสวยๆเนียนๆเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของโตต้าก็รับประกันเหมือนเดิมนะคะ 10 ปีนะคะ ตัวรถนับจะออกจากศูนย์นะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมๆเนียนๆเลยนะคะ ดูเลยน็อตไม่มีไขเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะมอกสติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกอย่างนะคะ หน้าสวยนะคะ หน้าสวยมากเลยคันนี้ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ตอนนี้นะคะรายละเอียดของตัวรถนะคะ จะบอกว่ารถ ตัว Toyota Cross นะคะ ตอนนี้นะคะเรารายละเอียดก็จะบอกว่าราคาก็ปรับลงจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะนะคะ รถปี 21 Toyota Cross รุ่น Premium Safety นะคะ รุ่น Premium Safety นะคะ ตัวนี้นะคะ ปี 21 ราคาตอนนี้อยู่ที่ 788,000 นะคะ ท่านใดที่หารถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ที่ใช้ในเมืองดีต่างจังหวัดดีนะคะ เป็นเครื่องยนต์แค่ 1,800 นะคะ ตอนนี้ประหยัดเลยประหยัดมากๆอยู่ที่ประมาณ 20 บวกโลลิตรเหมือนกันนะคะ ตัว Toyota Cross นะคะ สนใจทักเบอร์นิดได้นะคะ 088 016 4554 โอเคค่ะ